บั้นปลายอยู่กับดินกับหญ้าชีวิตที่สุพรรณ กบ-ปภัสรา ใครว่าได้เป็นซินเดอเรลล่าในชีวิตจริง ขอใช้ชีวิตบั้นปลายแบบเรียบง่ายแต่อบอวลไปด้วยความสุขสุดๆสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่กบ-ปภัสรา เตชะไพบูลย์ที่พอได้มีเวลาพักจากงานในวงการบันเทิงเธอก็เลือกใช้เวลาว่างอยู่กับสวนกับไร่ตามที่ใจต้องการโดยกบ-ปภัสราได้เผยคลิปเดินจิบไวน์พาทัวร์พื้นที่บริเวณรอบบ้านที่ถูกเนรมิตให้เป็นแปลงพืชผักสวนครัวเอาไว้ทำกับข้าวรับประทานกันเองพร้อมได้เขียนแคปชั่นสั้นๆที่ออกมาจากหัวใจไว้ว่าความสุขของแม่ชีวิตดีดีจนถูกเรียกว่าซินเดอเรลล่าเมืองไทยเลยล่ะค่ะสำหรับอดีตนางเอกดังกบ-ปภัสราหลังถูกเอ๋พรเทพเตชะไพบูลย์นักธุรกิจตระกูลดังพ่วงดังตำแหน่งทางการเมืองมาขอแต่งงานหลังศึกษาดูใจกันเพียงแค่2เดือนจากนั้นจนถึงปัจจุบันทั้งคู่ครองรักกันมาอย่างยาวนานถึง23ปีโดยมีพยานรักด้วยกัน1คนปัจจุบันกบ-ปภัสราหากมีเวลาว่างจากงานในวงการบันเทิงเธอก็จะใช้ชีวิตอยู่บ้านสวนจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นส่วนใหญ่อยู่กับธรรมชาติสีเขียวงามตาเข้าสวนเก็บผักเก็บผลผลิตปลอดสารพิษมาทำอาหารทานกันแบบเรียบง่ายพร้อมอัปเดตเรื่องราวดีๆให้ติดตามผ่านอินสตาแกรมเป็นประจำ